เอาละฮะก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาอยู่ในเกม Hero's Land GrimLoot อีกแล้วฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาสอนตีบอสอะไรนะคือในวันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะมีในส่วนของอีเวนต์ใหม่เข้ามาซึ่งมันไม่ใช่อีเวนต์ใหม่ปะมันเป็นประจนภัยแดนสุดโหดซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็น Battle Royale ฮะอันนี้เนี่ยผมนำเสนอเป็นอย่างมากเพราะว่ามันสนุกมากจริงๆคือเปิดทุกวันนะเวลาเนี่ยเวลาเปิดคืออ่า สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือเปิดแค่ชั่วโมงเดียวนะโอ้ตอนนี้เนี่ยผมอัดเหลือเวลาเล่นอีกประมาณสิบนาที <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปเล่นกันเลยฮะซึ่งในโหมดนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเอาอะไรไปเลยนะคือเราจะต้องไปหาเอาใน map เท่านั้นท่านผู้ชมเอาเป็นว่าลุยกันเลยฮะคือในโหมดนี้เนี่ยมันสนุกมากจริงๆนะเป็นโหมด PvP ที่แบบว่าใครได้ของดีคือคนนั้นชนะไปฮะคือมันจะสุ่มตัวให้เราเล่นด้วยนั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่ามาอุ๊ยอันนี้ตัวอะไรอะธิดามหาสมุทรตัวนี้เนี่ยผมไม่เคยเล่นฮะแต่ว่ามันมีดูอิดอะดิเออแต่ธิดามหาสมุทรก็ได้ตัวอะไรวะ <laughs> เอาลูกอื้อฮือโอ้ไม่เป็นไรได้ตัวนี้มาคือมัวแต่โอโอเคเนี่ย drop รองเท้ามานะฮะซึ่งในช่วงแรกเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของขวดเลือด heal ให้กับเรานั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็ให้เราเนี่ยวิ่งฟาร์มของไปเรื่อยๆนะเออจนกว่าเราเนี่ยจะได้ของดีฮะโอเคได้รองเท้าโอ้รองเท้ามังกรเอารองเท้า heal มาก่อนเออรองเท้า heal เนี่ยช่วงต้นน่าจะดีกว่าฮะคือโอเคโอ๊ยได้เกราะดีได้เกราะดีอืมโอ้ได้สร้อยนี้เป็นสร้อยไฟเดี๋ยวกินบ่อน้ำพุสักหน่อยคือมันจะมีวงบีบเนี่ยเรื่อยๆนะฮะให้เราเนี่ยรีบเล่นนะเออเนี่ยวงรอยวงบีบแล้วฮะซึ่งแล้วได้ตัวนี้ด้วยนักกวีอื้อฮือคือต้องแบบได้ของดีๆอะถึงจะพอสู้ได้โอ๊ยโอ๊ะสร้อยอะไรอะเออสร้อยอันนี้อะไรอะทำอะไรได้โอเคไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ๊ยแหวนคีแหวนคีใส่สร้อยมาก่อนเมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าจะได้แหวนคีมาสร้อยสร้อยอันนี้ทำอะไรได้อะผมยังงงอยู่เลยเมื่อโจมตีอาวุธระยะประชิดโอ้อาวุธระยะประชิดโถ่เอ๊ยแล้วผมแบบไม่ได้มีอาวุธระยะประชิดเลยมีแต่ขวดน้ำหอมเนี่ย <laughs> เออแต่ไม่เป็นไรครับช่วงต้นเนี่ยให้เราเนี่ยฟาร์มไปก่อนนะเออยังไม่ต้องรีบแบบไปบวกนะครับเพราะว่าของเนี่ยยังไม่ได้ดีมากคือผมขอฟาร์มก่อนอ่าตีตัวพวกนี้คือเวลเนี่ยก็มาเริ่มต้นคือเวลศูนย์เลยนะเอออุ๊ยได้เสื้อดีอุ๊ยเสื้ออาวุธระยะประชิดหรือว่ามันอยากให้เราเล่น Doom ว่ะเออแล้วได้แหวนด้วงแต่แหวนคีน่าจะดีกว่าเออใช้แหวนคีดีกว่าเน้น damage โอ้คือผมได้เสื้อ Doom มาคือขาดแค่รองเท้านะถ้าเกิดว่าได้รองเท้าเนี่ยจะดีมากแล้วก็ขอดาบสักเล่มได้ไหมเอออาวุธระยะประชิดอะไรพวกเนี้ยอะไรก็ได้อะไม่ใช่ดาบก็ได้เออจะได้แบบว่า PvP ง่ายหน่อยคือต้องบอกก่อนนะครับว่าโหมดนี้เนี่ยเป็นโหมด PvP ท่านผู้ชมเอาเป็นว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอฟาร์มไปก่อนไล่ฟาร์มมงฟาร์มมอนอะไรไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตีกงตีกล่องเปิดหาชุดที่มันดีๆสักหน่อยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนท้ายเกมเราจะอุ๊ยแหวนคียังดีกว่าครับคือในตอนนี้เนี่ยผมเน้น damage เป็นหลักนะเออใช้แหวนคีไปก่อนแล้วก็โอ๊ยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นคนนะเฮ้ยเดี๋ยวขอมีอาวุธอื่นไหมเนี่ยโอ้โฮอาวุธอะจะเอาอาวุธไม่ได้จะเอาชุด <chuckles> <chuckles> โอ้ อาวุธอยู่ไหน คือรองเท้าอันนี้เหรอ เออ เอา โอ้โฮ ไม่มีอาวุธ drop จริงว่ะท่านผู้ชม คือผมเล่นมายังไม่เจออาวุธเลยนะเนี่ย อาวุธอยู่ไหนวะ คือแบบ ขออาวุธ ไม่ drop ครับ คือกล่อง drop ไหนอะ ดู อ๋อ มันเป็นช่วง phase นะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องไปหากล่อง อาวุธ ชุดอีกแล้ว จะได้ครบเซตแล้วนะไอ้ชุดเนี้ย คือเมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าจะเห็นคนใกล้ๆ เฮ้ย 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 มาดิ มาสิ ผมไม่ได้เล่นนักดาบ โอ๊ย โอ๊ย จะโดนดึง อืม แต่เขาได้อาวุธมา ผมแม่งไม่มีอาวุธว่ะ <chuckles> นี่ผม heal ผม heal มาดิ มาสิ คือ โอ้ โดนดึง อืม แล้วไก่เปิดหนี ไก่เปิดหนี หนีไปไหนเจ้าไก่ คือสู้กันดู ถ้าผมมีอาวุธแบบดีกว่านี้สักหน่อยเนี่ย แบบผมจะสู้ได้เลยนะ เออ แต่มันไม่มีอะสิ อืม อืม Stamina หมด Stamina หมด โดน ผมตามสุด ผมตามสุด กินยา ผมตาม ไก่เอาอาวุธมา เออ เอา <chuckles> Oh my god โอ้ ได้แหวนไฟ แหวนดูม ขอดาบไฟได้ไหม อาวุธเมื่อกี้ได้อะไรมาท่านผู้ชม อุ๊ย เหมือนว่าจะได้ถุงมือมานะ เออ นี่มันถุงมือเยตินี่ ใช้ไงวะเนี่ย เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมว่าผมเริ่มได้ของดีแล้ว และก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอ อุ๊ย นี่มันสร้อยปืนนี่ เออ Critical ของตัวเองเนี่ย โอ้โฮ เกิน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เออ <chuckles> แต่ว่ามีในส่วนของแหวนไฟอะสิ คือเล่นไงดีวะ รองเท้านี่ยังไม่ดี แหวนปู ผมว่าเซตของผมตอนนี้เนี่ยมันดีแล้วนะ แต่แค่ อืม อุ๊ย หมัด หมัดนี่ใช้ไงวะ อ๋อ ถ้าต่อยไปมีโอกาสใช้ skill น้ำแข็งได้ใช่เปล่า เออ ตอนนี้เนี่ยผม kill ไปหนึ่งคนแล้วครับ เฮ้ย กล่อง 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 อืม กล่องนี้ ขออาวุธดี ๆ นะจ๊ะ เฮ้ย ถุงมือไฟ เอามาแทน เอามาแทน เอามาแทนอันนี้ อืม ๆ ถุงมืออันนี้ เออ อันนี้เนี่ยกำลังดีครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยผมมาแล้ว ผมเริ่มมาแล้ว มาเลย คือปล่อยไฟไว้ประมาณนี้กำลังดี แล้วก็ใช้ในส่วนของไอ้นี่ด้วย เออ อุ๊ย อะไรอะ อุ๊ย เสื้อนี้ เสื้อ เสื้อถึก เสื้อถึก อืม ๆ ๆ ถอยก่อน ถอยก่อนได้ไหม คือเสื้อถึก หมา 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 <chuckles> มาดิหมา มาดิหมา มาดิ มาดิหมา โดนแช่แข็ง หมามาดิ อืม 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 ผมไปที่บ่อน้ำพุ ขอบคุณที่ผลักมา ผมไปที่บ่อน้ำพุ ผมเปิดอัลติวิ่ง อื้อฮือ ของแน่นๆนะหมา คือมีส่วนของดาบเพิ่ม damage แต่ว่าไม่น่าจะได้ใช้ โอ้ หมามาอีกแล้วเหรอ หมา อืม แช่แข็ง ต่อย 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 <chuckles> ต่อย ต่อย โอ้ ผมจะตายว่ะ ยอมก่อน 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 หมามาอีกแล้ว คือใจเย็นเจ้าหมา โอเค คือ heal ตัวเองก่อน คือตอนนี้เนี่ยผม เฮ้ย ผมใส่รองเท้าใหม่ ดาบเพิ่ม damage ไม่เอา คือมีแหวน แหวนอะไรอีกบ้างวะ คือตอนนี้มีชุดกันถึก อันนี้อะ อันนี้ Critical บวก สองเปอร์เซ็นต์ damage กายภาพที่ทำ โอ้ เอามาเลย คืออะไรใส่ได้ตอนนี้ใส่ให้หมดครับ โอเค ประมาณนี้ คิดว่าโอเคแล้วนะ อืม เฮ้ย หมามา หมามา หมา ไปไหนเจ้าหมา ไปไหน <chuckles> โถ ถ้าผมไม่ได้เล่นแบบนักกวีนะ ผมว่าไหวไปแล้วเนี่ย อืม ผมต่อยก่อน ขอต่อยก่อน คือเดี๋ยวช่วงท้ายเกมเรามาเจอกันอยู่แล้วเจ้าหมาไม่ต้องห่วง ตอนนี้เนี่ยอ่อนให้ก่อน แต่ว่าหมามันเน้นเล่นระยะประชิดเปล่าวะ เออ ผมเจอหมาไปตัวหนึ่งแล้ว เฮ้ย ๆ ๆ ๆ อืม ผมว่าผมลดอันนี้ลง หรือเอาให้สุดเลย มาดิ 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 ผมต่อย ผมต่อย ผมแช่ ผมต่อย ผมต่อย เอามา Goblin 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 มาดิ Goblin เรียบร้อย หมา หมา heal ตัวเอง อืม เปิด ulti ต่อย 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 ซัด ต่อย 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 <chuckles> ผมซัดหมด อุ๊ย เมื่อกี้เหมือนจะได้ของดีมานะ อุ๊ย โอ๊ย ผมได้ของดีจริง เฮ้ย เอา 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 เอานี้ เอานี้ อันนี้เนี่ยเป็นใบ้ อื้อฮือ แต่คือเปลี่ยนไม่ถูกเลยว่ะ เพราะว่าเราต้องใช้ขวดยา heal อะท่านผู้ชม คือผมว่าผมเอาอันนี้มาใส่ เออ เอามาใส่แทนแบบว่าถุงมือน้ำแข็งดีกว่า อันนี้น่าจะดีกว่าครับ แล้วก็ดูชุดดิ ชุดมีอะไรดีๆเปล่า เพิ่มกายภาพ เออ ไม่มีเลยอะ แต่ว่า เออ เล่นไงดีวะ เอาชุดเซตไอ้นี่ก็ได้ ชุดเซต แต่หมาเป็น damage กายภาพนี่หว่า เออ แต่ว่าเรามีชุดเซตอยู่ไง เออ ใส่ไปก่อน อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค มาดิ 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 มาสิหมา มาสิ โอ้ แต่หมาเป็น โอ้ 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 ผมเปิด ulti ต้องเปิด ยังไงก็ต้องเปิด ulti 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 สี่ สาม สอง หนึ่ง โดบก่อน โดบก่อน ศูนย์ โอเค โอ้ อืม มาดิเจ้าหมา เจ้าหมา มาดิเจ้าหมา เจ้าหมา คือหมา หมา โอ้โฮ <laughs> เฮ้ย ผมพลาดว่ะ คือเกมแรกก็เอาแล้วครับ ได้ที่ สาม ท่านผู้ชม ได้รางวัลเนี่ยเป็นในส่วนของกู คูปองเปล่า เออ กองพล ซึ่งเราเนี่ยเอาไปแลกของรางวัลได้นะครับ เอาเป็นว่าผมเนี่ยขออีก หนึ่ง เกม ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นเกมที่สนุกนะ เออ เป็นแบบว่า อืม ปิดพอดีครับ ได้เกมเดียวจริงๆ คือได้เกมเดียว Oh my god คือผมมาช้าไปในช่วงเวลาแบบ สิบ นาทีสุดท้าย คือเราเนี่ยได้เกมสุดท้ายพอดี โถ่เอ๊ย คือนึกว่าจะได้เล่นอะไรสนุก ๆ สักหน่อย <chuckles> ได้เกมสุดท้ายเสียงั้น โอเคครับ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ